ก็เพราะวันนี้นั้นมีแค่เรา
ช่องกระป๋องนักแข่งที่ดีสุดในโลก
ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องเสียใจ
นี่ครับ อยู่ช่องว่ากาปอหน้าแข็งนะครับ อยู่เคเก่ง NROV Gaming เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยว อันนี้คือจะมารีวิวสกินฮะ เอามานะครับ เอาจะให้กี่คะแนนดี สกินนี่ก็โอเค พูดถึงสกินเอามาก็นี่อ่ะ พี่ให้อ่ะที่หนึ่งเลย เพราะว่าสกินเนี้ยมันไม่มีเอฟเฟกต์ เอาก็พี่เขาจะภูมิใจที่ได้สกินมา อันนี้ไงก็ได้แล้ว อันนี้ไม่มีอังซื้อ อันนี้ก็โอ้ได้มันมา นี่สกินไอ้พ่ออีแม่ เอ๊ะ เดี๋ยว แล้วอีแรงมาทำไมวะ ไอ้ช่างเถอะ สกินนี้มันเจ๋งดีแล้วโคตรน่ากลัว เฮ้ย สกินที่ผมชอบเว้ย มีก็ได้โคตรสวย แล้วก็มี ฮะ สอน ส้นตีน สอนอันเหรอ ไม่ใช่จะเล่นอ๋อครับนะ ผมจะมาเล่นสกิล เฮ้ย เล่นสกิน แล้วก็เล่นโชว์ด้วย เออ ไม่บอกนะว่าพี่ skin นี้มานานแล้วป่ะ จริงไม่นะ จริงนะ เพราะอะไรคือไง พี่ไม่เคยมีแบบสกินที่มีเอฟเฟกต์กับการกลับบ้านอะ ไม่เคยมีครั้งเดียวเพราะอะไรไหม ไม่มีอังซื้อด้วยนะ แล้วไม่อยากซื้อด้วยเพราะอะไรไหม เดี๋ยวโดนพ่อแม่ด่าชัวร์ๆ แล้วอะไร วันนี้ผมก็ได้สกินเนี่ย สกินปาปานี่หรือเปล่าวะ กูจะสวยไอ้ว่าแล้วไม่เป็นก็ช่างเถอะ ว่าอย่าเล่นดี มาเลยครับ ดำดำดัน ให้เอาไม้ผมเล่นไหนหมดเลย โอ้ เล่นก็ได้ เมจก็ได้ เป็นป่าก็ได้ เออ ก็ป่าได้ดีวะ เอาไป เอาไม้ดีวะ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะเล่นฮาๆนะ ไม่ได้ซีเรียส เล่นฮาๆ เออ อันนี้ผมไม่เคยเล่นแรงครั้งเดียวนะ เพราะว่าผมไม่อยากซีเรียสเยอะ ไม่อยากสมองระเบิดอายอะ มาเลยครับ สกินโอ้ไม้อีพ่ออีแม่ สกินที่ว่า มาแล้ว แม่ อะไร แย่งกันเลยเหรอ ถ้าเราขอรีว่าก็เป็นของที่เปิดเมะไว้ คือมันไม่ของสมบัติเอาไม้อะ เอาไม้จะ หรือเราจะแย่งเคียวว่า เอ้ย ไม่เอา มันมีปากกันนะ ประการที่สี่คือปากกันว่า ปากกันเห็นการโลภมากแย่งเคียวคนทุกคนไม่เกรงใจใคร ไม่แบ่งเคียวใคร ให้ทีมแพ้ทุกอัน
ตาเดียวผมก็จะคง
อ้าว ลืมเปิด เออ ไม่วะ
เกลียดเล่น ผมจะเลิกเล่น
โอเค โอเค ก็ดีนะ อันนี้ก็เราจะมีคนใช้ไม้ละ มีคนพูดคุยละ มีคนพูดกันแล้ว ไอ้เจ้าจะ มันช่างเถอะ ไม่เยอะนะมา สกินอ่อนมาอย่างเจ๋งเลยว่ะ เออ เจ้าจะเคี้ยวดีไหมนะวะเนี่ย จะทำบาปนี่วะ ทำบาป ไม่ ไม่ทำบาปแล้ว เป็นคนดีดีกว่า เออ แล้วก็ เหี่ยว เอามาทำไมวะ มันจกให้อายไหม เดี๋ยว พี่อายไปแล้วพี่ มาเลย นี่เลยโชว์เลย เอฟเฟกต์กันท่า เพราะว่าพี่มีดออกมา ไหนที่จะเจอใครนะ เออมันจะไว้วะไม่ห่วงพี่เอาไม้ไม่เขียวเว้ย หรือเปล่าจะโชว์อากาศได้ไงวะอะไรแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกคนให้นะ เอออันที่พี่กำลังเช็คเกมอยู่เนี่ยพี่เสียวหลังมากเลยเพราะว่าพัดลมพี่มันคือพี่กำลังเปิดพัดลมใช่ไหมพัดลมของพี่มันไม่ได้มัน อันนี้มีฝาที่เราปิดพัดลมไว้ก็คือไอ้ฝามันไม่มีเพราะว่าทำเผลอทำพัน แล้วมันพี่เสียวหลังว่า มันจะมาปั่นพี่อายอ่ะ โหเสียวหลังจริงไอ้ว่ามันไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ปั่นพี่อายชัวร์ เพราะมันเดินไม่ได้ หรือเปล่าวะ โคตรน่ากลัวเลยวะ มาเร็วสกินโอสกินอีพ่ออีแม่ เฮ้ยดูนะแต่ว่าเออที่ไม่เคยไม่เขียวก็จริงๆพี่ที่เคยไม่เขียวได้ก็เลยแรงเลยแรงเยอะเยอะเยอะก็จะได้เก็บเม็ดเยอะๆก็จะเก็บเม็ดเขียวหรือเม็ดฟ้าแหละแต่พี่ไม่ได้เลี้ยงนานไง
กำลังตีป้อมหลอนๆกับ ROV
ร้อนนี่ด้วย โอ้ย เอ้ามากเลยวะ ขั้นแรกก็ได้เอาแม่
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง
ปิดเสียงเลยวะ เสียงดังนะเว้ย
ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
ขั้นแรก เล่นอ้อมไม้ไม่เขียวขั้นแรกกระซิกเกอร์2ก่อนเพราะมันจำเป็นมาก จำเป็นจริงมันเคลียร์คิดเร็วกว่า ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมคิริกับ
หนทางการเกิด
แทงมันก็อยู่กลางวะ ฉันเถอะอย่าได้ซีเรียสเยอะเราก็เล่นอาที่เราเป็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บับบันนี่ เดี๋ยว ไอ้สุกเมดเหรอ โอ้นี่ไงเขาเป็นยังใหม่แล้วไอ้สุเป็นเมดเฉยโอ้พระเจ้าไอ้สุเป็นเมดได้ไงเนี่ยนี่มันเหลือเชื่อมากเลยเพื่อนอะไรถ่ายแล้วถ่ายฟิกเกอร์โย่นะฟิกเกอร์โย่แล้ว เดี๋ยวมันก็กลับมา เฮ้ยเล่นหน่อยมันไม่โดนเป็นฟิกเกอร์แล้ว กดเอมันเลยแย่งอะไรวะเคลลี่แย่งมันเลย อย่าให้มันเกิด เคลลี่เอาเคลลี่
ของเรา
เดี๋ยวฉันจะโคม่าอายนะ เดี๋ยวข้อน้อยทุกคนครับวันนี้ผมแพ้ผมก็ขึ้นผมแพ้ผมอดนรกแน่นอนผมชนะผมจะขึ้นสวรรค์เพราะว่าเอาไม้ทำบาปไว้ไง แล้วอีเอียวจะไม่ช่วยเราเหรอ ทางโง่ๆนั่นแหละทางแบบไม่มีประโยชน์สักขั้นเดียว
ของเราถูกโจมตี
ทำไมเขาพิเศษเขาอยู่ในป่ามันจะรักษาไว้ด้วย
ได้เวลาขยายกิ่งก้าน
Dragon and Slayer have appeared.
เสียใจคนนี่คือง่ายๆอ่ะ โอ้ยการรันดูโจโจ้ภาคโจข้าสาวะเลยอ่ะนี่ EP ที่10แล้วอ่ะ แล้วจะดูภาค EP 11มากแล้วมันก็รอผมวันนี้อ่ะ คือไงพี่รอไม่ไหวอ่ะ คนบ้าจะรอได้ไงอ่ะ ใจมันรอไม่ไหวอ่ะ โจโจ้ข้าสาวะให้เลือดที่ผมช่วยคืนโจโจ้ข้าสาวะเลยนะ มันรอไม่ไหวเว้ย มันรอไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยลิมบาบูไลไหน เฮ้ย ฉันได้กลิ่นบุญ เฮ้ยไอ้เคยขาวุ้นฉันจะกระทืบให้หมดเลย วุ้นจำเป็นเว้ยอย่าเอาเยอะไม่ดีไม่ดีฉันทำ โอ้ โอ้ นี่ผมต้องมานะ โอ้ย
An ally has been defeated.
อาสิเพ ก็ชนะได้ โอ้คนมาสี่คนแบบนี้ก็เรามังกรใช่ไหมหรือเปล่าวะ ไม่ใช่มังกรไม่ใช่
จ่ายตังค์ด้วยนะ
ไม่นะเราจะแพ้เหรอไม่นะมังกร เอามันไม่ซีเรียสเอามันแค่เสียใจว่า ไม่ได้ขึ้นสวรรค์นั่นคือน่าจะขึ้นนรกมั้ง นรกหานี่รถนรกทหารเอามาอยู่ เอามาอย่างเอามามีเอ้า เดี๋ยว ที่ไม่น่าเหยียดเลยอะ ไม่รู้สึกว่าทำไมคนที่มันเล่นเซียวทำไมมันเล่นเก่งวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมไม่เถียงนะมันก็เล่นเก่งเกินอะที่สุดมันเก่งวะ เฮียคิดนั่นแหละโอ้ยปะโอ้โหย เวลาก็เยอะนะเราเร็วมากเลย การสู้เลือด ฉันไม่อยากทำบาปแล้ว การทำบาปฉันคือ โอ้รังคาญไว้
พุ่มไม้ด้วย
เฮ้ย ไม่อยากซีเรียสนะเว้ย
An ally has been defeated. ถูกโจมตี Enemy. Double kill.
เฮ้ยเคลลี่หนีไป ที่นี่อะไรกันไปไม่ควรเคลลี่ที่นี่นะ ไม่ได้ใช้ฟิกเกอร์เลย
Enemy onslaught.
ไม่นะจะบอกแล้วว่าที่นี่มันไม่เหมาะสมคนเลือดน้อย
An ally has been defeated.
เราจะเอาน่าจะเอาฉันมั้ง
An enemy has been defeated.
ไม่เอาละ แปะเลยพี่สวย นี่แหละควานเหี่ยวควานเหี่ยวเคียว บาแห่งกรรมบาแห่งเคียวเหี่ยวเคียวบอกแล้วบามีบอกแล้วอ่ะบากามีจริงนะเว้ยเห็นไหมเอสุมันเหี่ยวเจ้าเหี่ยวเคียวแบบ หน้ามืออามัวแล้วก็อายไปซะ
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
อันนี้กี่เคียวแล้วมันเคียวมันเยอะกับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ป่าวะ คือผมไม่อยากสร้างบ่ายแห่งความเหี่ยวเคียวนะเว้ย พูดจริงอยู่ว่าผมคืออยากสร้างจริงเองไม่อยากอั้นใจสร้างเพราะว่าอะไรเพราะผมไม่ใช่คนแบบนี้
วัฏจักรธรรมชาติ
โอ้ยเคลลี่ไม่นะที่จะถูกกักกันแล้ว นี่ก็ช่วยเคลลี่ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหลิงมาบูมา
หางข้า
ลิงก็ช่วย
ตามมาเลย
โอ้ย เออ
จำไว้
เอาไป
เป็นบทเรียน
โทษนะฉันช่วยนายไม่ได้เพราะฉันไม่แข็งเก่งพอ I sorry I sorry sorry
ของเราถูกโจมตี
อาจจะสู้ยังไงเนี่ย เมื่อกี้เราจะแพ้แล้วอะถ้าแพ้ไม่ว่านะแพ้ผู้ว่า ยังไงอะแล้วผมไม่เข้าใจเขาจะเอานี่มันไหมอะ เออสีเรียไอ้ว่านี่เฮ้ยขอรู้ดีกว่า การเอาอ่ะมันป่ามันก็ลำบากนะเว้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เรียนไปแล้ว
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ก็รอดมาได้เหมือนเดิน
อยากจะเชื่อ
ไม่อยากเชื่อว่าฉันรอดมาได้ยังไงวะ อายพันไหนเอ้ยเอาไม่พันไหนบอกไม่ได้ว่าเดี๋ยวฉันเป็นผีเปรตนะเว้ยฉันไม่ได้พัน
ค่ อยๆเรียนรู้ไป
ผีเปรตพันไหนเนี่ย
ไม่ว่าจะก้าวเล็ก
เดี๋ยวนะมันก็พันนี่หว่า
หรือก้าวใหญ่
ไม่ได้จะพูดทำไม โอ้ยงงผมเริ่มงงละ ตอนแรกอันนี้ก่อนเลยไม่จะมันจะแรงขึ้น แค่อันนี้แค่7 นาทีนะที่เราเกิดจะอายที่เราเกิดจะแพ้หมดนะ
หนทางการเติบโต
นี่เขาสิเอ้ยไม่สิมาเลยอะคนจริงไม่อายง่ายเพราะว่าเขาแบบเพราะว่าผมไม่ใช่ออเลนแล้วเอ้ยผมไม่ใช่แทงแล้วผมว่าผลเป็นอย่างอื่นเนี่ย
ไม่มีคำว่าง่าย
บางทีมันอายอายมัวจัง นี่แหละครับว่าการเอ้ยเดี๋ยวที่มีการแย่งคิว นี่แหละครับคิริที่ไม่เชื่อใจแทงเขาชอบหนีกว่า
ดอกแล้วร่วงโรย เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชา
แต่เขาไม่สนใจแทงเลย แล้วมันเป็นอะไรกับฉันนี่หนา
ติ
เนี่ย
Team has destroyed a tower. Ally has been defeated.
เป็นหนาวะ กูไหนจอนี้บ๊ายบายนะครับผลหนีเก่ง เออไงนะอาคิริมาด่าผมอาคิริมาด่าผมผมด่าคือได้นะ เอ้ยไม่ผลนะผมไม่รู้เรื่องจริงเพราะว่าผลกำลังจะไปหาเคลลี่อาคิริไปไอ้ป้องก่อน การเสียป้องมันคือสิ่งที่ดีแต่ว่าเสียโอไปด้วยก็แย่นะ
ขยายกิ่งก้าน
โอเคผมเดาแล้วว่าผมไม่ได้ขึ้นสวรรค์นอน เพราะผมได้ขึ้นนรกก่อน ไม่เอาไม่อยากขึ้นนรกเลยนรกมันน่ากลัว
เกินไป
นรกก็เหมือนมาม่ามาม่ากินมาหมี่ มันจะกดทำไมเนี่ย ดู ดูเขาไว้ให้มันหยุดโลก เฮ้ยก็เสียเจ๊งพระ เอาไหนจะมาวะโจโจ้พระ11เนี่ย โอ้ยดูเยอะๆเว้ย เสียใจนะมันไม่มานะโอ้ยโมโหเว้ย โมโหที่ไม่ดู
Kill.
ไอ้ หลงแค้นที่ไม่ดูโจโจ้ภาคใหม่ที่ว่าภาคไทยมันไม่ออกมาเลยไม่เจ็บใจไม่ดูอ่ะ เจ็บหัวใจ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Onslaught.
ไปก่อนนะครับได้เขียวฟรีแล้ว เฮ้ยเอเลนคนเก่งมาช่วยหน่อยดิ มาช่วยข้าไม่ใช่มาช่วยข้ามาช่วยคลิปป้อนหน่อย โอ้ไม่เอาฉันไม่อยากขึ้นนรกเลยนรกมันน่ากลัวนรกมีไอ้คนเกเร ฉันไม่อยากขึ้นฉันกลัว เอฟเฟกก็นี่ครับเอฟเฟกก็เดี๋ยวพูดเอฟเฟกว่ะ เอฟเฟกที่หนึ่งก็มีสีเขียวหน่อยก็มีแค่ นี่ครับ skin เปย์โอ้โคตรใหญ่มือยาวเกินอ่ะ ก็จริงก็หนูว่า ไปรู้จักฉันมันไหม โอ้ยที่เราไปพูดจังเนี่ยมันจะเอาแค่คนแรกเนี่ยเพราะฉันเก่งกันไป ฟิกโย ไม่ก็กินพี่ผมไม่ใช่คนแบบนี้ผมเป็นคนแบบนี้อื่นอ่ะ จริงเหรอมาปันนี่แล้วก็ ขอร้องแล้วมันมาด่าเราก็คงไม่ ด่าผมนะขอร้องเราอย่าด่าผมเถอะผมเป็นคนสายอันใจนะไม่เขียวนะ มันจะไม่ม่วง
ทางการเติบโต ไม่มีคำว่าง่าย
ขอร้องเถอะ มังกรเคยได้คันหนึ่งไหมงั้นฉันไม่เคยได้แล้วฉันจะได้ไหนมังกรเนี่ย มังกรไม่เคยได้จะขั้นเดียวฉันจะโมโหนะนี่คือเสียงเอาใหม่ครับเกมมาว่าพอเสียงออกมาแล้วฉันไม่พอฉันก็จะพอฉันไม่พอใจเลยพูดนายไม่จะพูดนายไม่ให้ฉันกินหรอกมังกร ไม่เคยมาล่ามังกรเลยไม่เข้าใจเลยฉันเสียใจนะ จะสั่งฉันดีๆเนี่ย <coughs> โอ้ยเสียงเอาไหม ไม่โอ้ใหญ่เอามาเสียงเล็กจังวะ เฮ้ยยิงของป่าแล้วเฮ้ยแกเป็นใครมีบาบูเหรอมันอาจจริงๆมายิงของเพื่อนฉันกูจะฆ่าแกเร็วมากแกจะไปไหนของแก เฮ้ย แกจะเร็วไปไหน ใจเย็นก่อนอาย่ามันแข็งแกร่งแกมากนะ โอ้เสียง ไม่เจ็บคออ่ะ <coughs> มาเลยเฮ้ยนี่เขาไหนน้องไม่เหยียดนะน้องแพ้นะแล้วเขาหน่อย เฮ้ยไม่นะเคลลี่เราเคลลี่ใจเย็นก่อนมันแข็งแกร่งนายมากเลยนะเข้าใจไหมเคลลี่ ฮะเฮ้ยกิลเดอร์เฮ้ยเดี๋ยวเชื่อนะ เฮ้ยแกแข็งแกร่งมากเหรอแกจะไม่ที่แกสั่งให้ฉันอดอตลอดทั้งวันทั้งคืนอเลนอย่าเข้าใกล้มันไปนะอเลน ไปนะอเลนเฮ้ย คนโอกาสดี ไปนะคนเดี๋ยวกันไม่ได้
Double kill.
เฮ้ย โอเคดีมากคนเก่งมากทุกคนคนไทยคนแล้วเข้าทำให้ได้สู้สู้ เร็วเข้าเข้าใกล้ให้ได้ใกล้ไม่ได้เก่งมากคนเร็วเข้า คนเอากาขึ้นสวรรค์ผมมาแล้วคนเร็วเข้าเลยคน สู้สู้ เดี๋ยวทีนี้จะขอเลือกกันเรื่องคนทีนึงนะ โอเคเร็วเร็วเร็ว ทุกคนเร็วเข้าหน่อยโอกาสโอกาสแล้วโอกาสเดียวพูดเรา เฮ้ยเร็วมากจะเข้าใกล้มา เร็วมาเอาไป
Ally has been defeated. Dominating.
เฮ้ยเอาไปเอาไป
Double kill.
ทุกคนน้ำปอนเราก็หน่อยเร็วเข้าหน่อยเร็วเข้าหน่อย
Shut down.
เร็วเข้าหน่อย ไม่นะไม่เอาพี่
ถอย
ไม่นี่ไว้ เอาเล่นเข้าใกล้มาหน่อยเอ้าทำไมเป็นแบบนี้ เฮ้ยเราก็ชนะได้นะ ตั้งใจ ไอ้น่าจะเกือบแพ้แล้ว
ถอย
ไม่เอา ไม่นะโอ้ย มันก็อันนี้ เกลี่ไม่อยู่แล้ว นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยเฮ้ยเร็วมาอย่าเข้ามาเรา เฮ้ยอย่านั่งเสียงมันดูนั่นนะครับไหมวะ เฮ้ยโอ้ยเอาโลดดิวะเอานี่มันให้เลือดไอ้โลนี่ให้เกาะเอ้ยเอานี่เอานี่ดีกว่า ทำไมนะพวกเราจะแพ้เลยเหรอ เฮ้ยเราไม่อยากแพ้นะเราไม่อยากยอมแพ้ ทุกคนสู้ๆนะ เราไม่อยากแพ้ตอนนี้นะดีมากทุกคนสู้ๆเก่งมากวันนี้เราได้มังกรแล้วคนเรามีโอกาสชนะคือ1%นะ จะมีทุกคน นั่นอ้อใจมั้ง เอ้ยเดี๋ยวนะฉันไม่ยอมอายง่ายๆแล้วฉันไม่ยอมเสียชีวิตให้อายง่ายๆแล้ว โอเคฉันรอดมาได้
Ally has
ถอยแล้วเข้าอย่าทำเราอย่าทำอย่าทำดิ อย่าทำน้องจ้าเพื่อเรานะ
An enemy has
เฮ้ยเอลซูนายก็เก่งมากเลยไงวะ นี่เราไม่ยอมนะ เฮ้ยอย่านะ
Your team has
อุตส่าห์กันให้นะพวก
tower.
กินนี่เราถอยเถอะนายสู้เขาไม่ไหวนายสู้ไม่ไหวแน่นอน กินนี่ถอยเถอะมันอะไรเกินไป
ได้เวลาขยาย
วัดแอะวัดแอะ ไอ้อ๋ออ่ะไอ้นี่เนี่ย เคลลี่เราจะไม่ไหวนะ พวกเราไม่ช่วยกัน พวกเราไม่ช่วยกันเราแพ้ได้นะ เราไม่ พวกเราไม่ควรเอามาก่อนเราไม่ควรเอาผู้นี้นะเว้ย
ไม่มีคำว่าง่าย
ดีมากทุกคนเก่งมากเฮ้ยเอลซูไปที่ไหน เอลซูจะหนีไปไหนไหนเคยทำดีฉันไว้จะเอาคืนให้ในสะสมเลย ฉันไม่ยอมนะฉันจะชนะเอลซูให้ได้เลย
Nice assist.
ดีมากเคลลี่นะเก่งจริงๆนะรู้นะจะแจกเยอะนะก็คนดีนะเหมือนกันนะ
ระวังระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ๊ย
เป็น ไปตาม
ทุกคนเอ้ยมังกรก่อนดีกว่า
โจมตี Dark
เฮ้ยไปนะคิลลี่โอ้ย
Your team has destroyed a tower.
นี่ไม่เป็นไรฉันไม่เสียเปรียบแต่ว่ามันก็ดีแล้ว
Fantastic variation.
เฮ้ยยังไม่พอใช่ไหม
Don't go.
โอเคเดี๋ยวเข้ามาได้อย่าเข้ามาอย่าเข้าใจพวกมัน ไม่นะเพราะเราเสียเลย ไม่เสียคลิปหมดเลย โอ้ย
May I have this dance?
โอ้ยโอ้ไม่นะเดี๋ยวไม่เป็นไรอะมันเรามาก็ตายแล้ว เออยังไงดีเนี่ยเราไม่มีโอกาสสู้นะ
Enemy has been defeated.
ตั้งใจสู้ ใจคน เฮ้ยเอาไงดีเนี่ยไม่นะ ทำไมไม่มีใครช่วยอาญาล่ะ
Defeated.
เดี๋ยวอาญาบ้าอะไรมันไม่ใช่ชื่ออาญาเว้ย โอ้ย ยังไงดีเนี่ย เขานะ เอาไงดีเนี่ย <coughs> โอเคสีเดินดีกว่าไม่เอาไปแล้วเจ็บคอ สู้ออกเลยโอกาสชนะก็0%ละ เอ้ยโอกาสเอ้ยโอกาสมานะ
ถอย
นี่มันออกไปก่อน โอเคโอเคมันน่ากินไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหนานเนี่ยก็ดีอยู่แล้วก็ชนะแล้ว
An ally
อื้อหือดีด้วยไปคนแรกแล้วคนหนึ่ง โอ้โหเยอะมาก แต่ว่าน่าจะเสียป้อนชิ้นหนึ่งไป
เจ้าทั้งสิ้น
มันก็เขียป้อนอ่อย ลำบากจริงๆ อะไรทำอะไรอยู่เอ้ยเอาเล่นดีมากเล่นฉลาดจริงเนี่ยรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยคนช่วยกันหน่อยช่วยเล่นหน่อย โอ้โหเสียคนหนึ่งด้วย ไอ้กี่โอ้โหเอคิว ยังอึ้ง อากาศชนะก็เริ่มจะน้อยขึ้นแล้ว อ้าวตัวได้ไง วันวันหมูนะครับ เย้ได้คิวฟรีแล้วแล้วจะองุ่นได้เขียวได้ไงองุ่นนี่นะ เรื่อยๆก่อนดีกว่าโลสโลแล้ว
หนทางการเติบโต
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วยูฮู
มีคำว่าง่าย
มันมีหันง่ายๆเฮ้ยรู้ได้ไงวะ โอ้โหเอาเฮ้ยโอ้ที่ดูคืออ่ะเดี๋ยว
ถอย
เอาเอาโคตรเถอะโอ้รู้ได้ไงเนี่ย
An enemy
แล้วก็เสียเพื่อนไปนะ
defeated. An ally has been defeated.
โถ่เอ้ย อีโซอีสิคนนั้นเนี่ยนะ อันนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวนะฮะ ไม่นานนะก็ไม่ใจเยอะดีใจด้วย
ก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
ฉันจะไปเลนกลาง
ไม่เข้าใจเขาจะใจไหมอึงไม่เอิงดูที่ฝีมือโอเคครับผมเชื่อด้วย ผมก็เชื่อนะ อึงไม่เอิง ดูที่ฝีมือโอเคอึงแล้วแน่นอนว่าอึงจริงๆอึงก็ผีดิไม่เอิงเลยอะตายเอกคิวด้วยรู้จะเก่งแต่ก็ไม่อึงเท่าไหร่นะ ไอ้ชัวก็จะได้อยู่นะมังกรแค่ช่วยมังกรอยู่ นิดนึง ไปเลย นี่ก็ชนะแล้วนี่ก็คือสวรรค์นะเว้ย
An ally has been defeated.
ไมคิรี่ไปเลยไมคิรี่ไปเร็วบ่อยจังอะไปสบายเร็วมากเลย คิรี่เอ้ยอ๋อโอเคอีกสักบอลนึงจะหายแล้วอีกบอลหนึ่งท้ายก็จะจบเกมแล้วนะ แต่มันจบนานจังวะ เอาฟิกเกอร์หนีเฉย แต่ฉันว่าเอาไม่มีควร
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยโอ้โหไม่ทันขอโทษที
An ally has been defeated.
โอ้สวนยังไงเนี่ย
You have defeated an enemy.
โอ้ขอหนี อากาศของเราคนเดียวท้ายนะเราแพ้เราอายแล้วนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ก็ทีวันนายเอาจะไม่ได้เขาจะเก่งกันไปหรือเปล่าไม่รู้แหละ
Double kill.
ตายตัวได้ไงตาย
Ultimate.
เนี่ย ดีมากนะ ครั้งนี้ก็ดีใจนะที่นายรอดมาได้ เชื่อว่านายคือผู้หญิงหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรหรอกว่า เฮ้ยไม่ดีนะ ก็คนอาเกาะนี่นะเฮ้ย มันไม่มีเมจนี่หว่า ก็เกาะที่ดีสุดก็คือไม่ที่หัวก็เล่นเยอะนะ อันนี้ดีบอกว่าไม่รู้แหละ คือผมเพิ่งเล่นอาวีมาผมจะขออย่างนึงเลย ความเฮียวเยอะมหาศาล โอ้ยหัวเราหนีแล้วเข้าเอาเล่น
เจ้า
แฮมมันรอด
ล้ำเส้นเกินไปแล้ว
ดีมากเลยเอ
An enemy has been defeated.
เลนเก่งมาก วันนี้โอกาสชนะเรามันขึ้นแล้วโอ้ได้มาก่อนแล้วให้มันเสียรู้ว่าเราฝีมือเรามันรู้ว่าจะกระจอกแต่แล้วก็ฝีมือที่เอิญของเขานะ แค่พูดให้ วันเท่ๆ
An enemy has been defeated.
นี่แล้วโอกาสเรามาขึ้นแล้ว
Ultimate.
เฮ้ยยี่ห้อคนผมชนะแล้วตอนนี้ผมได้ขึ้นสวรรค์แล้วตอนนี้แหละทำบุญ สุบุญผมมาหาหมดแล้วยูฮู ชนะนะครับนี่อย่าลืมกดไลค์อาเพื่อที่ กดไลค์เพื่อ ว่าจะชมคลิปเอ้ยไม่ใช่ดีกว่า ใกล้ๆกดไลค์และอีกอันนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรก็ จะลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เราพูดเดี๋ยวนะเมื่อกี้คลิปนี้สรุปก็อย่าลืมกดอีกอ่านด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดกริ่งเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับบ๊ายบาย